Final อี พี แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้าง หมอเกียวหมอกันหมอกรันกับเกียวคลื่น
อืม
อืม
เออเป็นยังไงบ้างคะ
เร็วมาก ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่เวลาผ่านไปเร็วมาก
เมื่อรู้สึกเหมือนเพิ่ง first อี พี ไปตอนนี้กลายเป็น last แล้วนะคะ
ใช่ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่
ก็วันนี้จะได้ดูพร้อมแฟนๆเหมือนตอน อี พี แรกเลยก็
อืม
ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มา
รอดู reaction นะคะทุกคนสามารถกรี๊ดได้เต็มที่กรี๊ดออกมาเลย
อ่า
รู้สึกอะไรกรี๊ดออกมา
แสดงว่าวันนี้จะต้องแบบว่า
โอ้ยกรี๊ดแน่หนูบอกเลย
อ่า spoil แล้วหนึ่ง spoil แล้วหนึ่ง
พูดเลยว่าเป็นอย่างเงี้ยแบบอ้า
มันคลิกกว่าทุก
เออ
อี พี เจ็ด อี พี ก่อนหน้านั้นเลยเหรอ
มันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่ทุกคนอยากดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่ทุกคนลุ้นด้วย เพราะว่าเรื่องของเรามันจะเป็นแนวมันว่า
อ่า
เรามีนิมิตมาตลอดเนาะว่าเขาจะโดนยิงโดยอันนี้
อ่าดูไอ้นี่ดูไอ้นี่
ในงานแต่งใช่
ครับผม
อันนี้ค่ะอันนี้
อ่า
โดยโดยยิงในงานแต่งวันเนี้ยเราจะมาลุ้นกันว่าเฮ้ยสุดท้ายอ่ะโดนเออจะได้แต่งไหมหรือว่าจะจะโดนฆ่าต่อไป
จะได้แต่งไหม แต่ใส่ชุดแต่งงานมาแล้วนะ
อ่า
ค่ะ หรือว่าจะแบบตายต่อไปอะไรอย่างงี้ ก็คือต้องลุ้นกันในโรงแต่ว่าสนุกแน่นอนเหมือนที่เคยเป็นมา
อ่า อ่าย้อนถามก่อนค่ะก่อนหน้านี้เจ็ด อี พี ที่ผ่านมาก็ feedback ไม่ธรรมดาเลยเป็นยังไงบ้างเพราะติดเทรนด์ X ทุกรอบ
อืม
คือดีใจมากเพราะว่าเพราะว่าเวลาที่ติดเทรนก็คือเป็นการช่วยเหลือกันของของทุกคนเนาะแบบเพื่อนพี่แฟนคลับที่ดูแล้วก็แบบว่าดูไปพร้อมๆกันดูสดแล้วก็กลับไปย้อนดูในชีแล้วเขาก็มา feedback กันว่าแต่ละซีนเป็นยังไงจริงๆหนูอ่านตลอดแอบอ่านตลอดแอบซุ่มเป็นไงคะ
ไม่แอบ
ไม่แอบเหรอ
ไม่ซุ่มไม่ซุ่ม
พี่นัทอ่านเลย
ดูเลยเหรอดูเลย
พิชาเป็นไงบ้างเจอเจอคอมเมนต์ไหนแล้วมันจึ้งจึ้งโดนใจแล้วจำเลยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
จำเหรอคะจริงๆหนูก็ชอบทุกอันหนูชอบเวลาแฟนคลับเล่นมุกใส่หนู
ยังไงยังไง
ใช่ว่ายังไงเหรอพี่นัทช่วยหน่อย
จริงๆหนูชอบเวลาที่เขาเอาซีนเราในซีเรียสซีเรียสในเรื่องเพราะเรื่องเรามันเป็นฆาตกรรมเนาะคือมันจะมี
อ่า
อ่า
ความระทึกขวัญตลอดแต่เขาจะเอาไปบิดให้มันตลกอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อ่า
อ่ะอย่างอย่างเช่นอันล่าสุดอันอันเดียวกันหรือเปล่า
เช่น เอออันนี้นี่ อันไหนอะ
ไม่อันที่อันที่มีเบื้องหลังที่ที่พี่นัทบังไม่ใช่ที่หนูโดนจับ
อ่า
แล้วพี่เฟียต้องยิงพี่ฮาเลต้องยิงแล้วพี่นัทก็บอกว่าเฟี
อ๋อ
อย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิงเรายิงนี่เลย
ยอย่ายิงอย่ายิง ยิงเลยยิงยิงยิงเกียว
อ่
ยิงเลยยิงเลยยิง
เลย
า
เลย
แล้วแฟนเขาก็ไปวาดรูปน่ารักมาก
เออ น่ารักมากแล้วก็มีอันที่เหมือนแบบว่าจริงๆแล้วเหมือนเราจะโดนคนร้ายแบบจ่อแล้วแล้วแล้วคนเนี้ยต้องยืนอยู่ในห้องห้องกล้องวงจรปิด
อืม
แล้วเขาต้องแบบปิดปากแบบลุ้นมากแล้วแฟนเขาเอาไปตัดว่าเป็น
อ๋อ
beatbox อยู่
อ๋อ
คือพี่กำลังจะโดนยิงแล้วพี่พี่ชา beatbox ปะตึงตึงตึงปะอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือซีรีส์เราดราม่าแต่ว่า
หนูชอบมาก
เออ
มันทำให้ตลกได้ตลอดหนู
เบื้องหลัง comedy
คือเป็นมีมที่ถูกบิดมาจากเรื่องจริงหมดเลย
ชอบมาก ใช่ค่ะใช่แต่จริงๆหนูก็ไกด์เขาเองแหละว่าพี่ชา
สามารถเป็น parody ได้อีกอันหนึ่ง
ได้หนูอยากทำแบบ
อ่า
parody มาก
กับคนอื่นๆในเรื่องล่ะคะ feedback เป็นยังไงบ้างคะคุณ
feedback แล้วผม
ร้ายเหลือเกินเนี่ย
มีอันนี้ไม่เคยเล่าเหมือนกันมี
ร้ายนะ
ดี เอ็ม มาด่าด้วยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
อ่า
ฮะ
เขาด่าเฟียสว่าไงเขาด่าเฟียสว่าไง
ทำไมอ่ะ
คือแบบไปทำอย่างนั้นกับน้องเกียวทำไมอะไรอย่างงี้อ่า
เป็นภาษาอะไร
อ่าส่วนใหญ่อังกฤษ
อ๋อเหรอ
ครับผมเขาอาจจะอินเกินไปหน่อย
เออแล้วเรารู้สึกไงในความร้ายของเรามันเห็นผลแบบนี้
นะ อ่ะจริงๆผมก็ไม่ได้ร้ายผมก็แบบมีเหตุผลของตัวเองเนาะแต่ว่า
ใช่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 
ใช่
ก็ก็ดีใจที่เขาอินกับ character ครับผม
แต่ตอนเล่นก็สนุกเนาะใช่ไหม
ตอนเล่นตลกอ่ะ
ตลกอะ
อ่า
ออกแนวตลกอีกแล้ว
แต่เขาหน้าร้ายแต่เขาหล่อ
เออ วิ
อืม
เหรอ
บ้า
คือหนูจะบอกตลอดว่าอย่าทำหล่อเยอะเวลาแทงเวลายิงอะไรอย่าสะบัดผมเยอะมันหล่อ
อ๋อ
ไม่ถ้าไม่สะบัดผมอ่ะมันจะลงมาปิดอย่างนี้
แล้ว อ๋ออ๋ออ๋อก็เลยต้องสะบัดเออ
อ่า
อ่า
มันหล่อแล้วเดี๋ยวคน คนดูเขาจะไม่เอาใจช่วยหนูเขาจะเอาใจช่วยนี่แทนมีเลยเต็มไปหมดเลยแฟนคลับหนูบอกว่าแบบพี่เฟียสอะไรเงี้ยเออแบบยกโทษให้พี่ทุกอย่างอะไรเงี้ยเออหนูว่าได้
ให้อภัยความหล่อของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ให้อภัยความหล่อเขาทุกอย่าง
ครับ
หนูมีคำถามค่ะ พี่การันพูดถึงหนึ่งร้อยคำหรือยังคะ
อุ้ยไม่ได้เคยนับเลยค่ะ ก็จะมีตอนที่แรปกันบนดาดฟ้าเนาะเยอะหน่อยเดี๋ยวกลับไปนับ
ใช่
เดี๋ยวดูใครที่อยากจะนับว่าพี่การันพูดถึงร้อยคำหรือยังให้สามารถดูย้อนได้ที่ไอฉีนะคะอ่าไปช่วยกันนับเนาะ
เดี๋ยวเขาไม่นับจริง
นับให้หน่อยนะคะว่าทั้งเรื่องนี้พี่การันพูดกี่คำ
อ่า
แล้วมีซีนไหนที่เราชอบบ้างไหมคะในเรื่องนี้ที่ผ่านมาก่อนจะ final อี
ๆซีนวันนี้แหละ ค่ะ
พี
ในวันนี้
ซีนวันนี้เลย
ซีนวันนี้
อ่ะจริงๆเออเราพูดมาตลอดเนาะว่า
ใช่จริงๆหมายถึงว่าซีนที่ชอบที่สุดละกันค่ะใช่เพราะมันเป็น
เออ
มันพูดไม่ได้ใช่ไหม
มันพูดถึงว่าทำไมเราชอบได้
ถ้ามันถ้า ถ้ามันถ้ามันเป็นซีนวันนี้คือพูดไม่ได้ค่ะลูกค่ะ
<laughs> ก็คือมันเป็นซีนแบบว่าตอนจบของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ที่แบบจะ
อ่า
happy หรือไม่ happy ก็ไม่รู้แต่ว่า
แต่ว่ามัน impact กับความรู้สึกมาก
ใช่แต่ว่ามันแบบมัน fulfill มาก
ค่ะตอนที่เล่นมันรู้สึกว่าแบบ คือคือรู้สึกสะใจในฐานะนักแสดงอะไรอย่างงี้
ๆมองไปทางนี้เจอพี่เมย์มองไปทางนี้เจอพี่แชมป์
กดดันอยู่กลัว
เกรงนิดนึง
ไม่แต่เราพูดมาตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเรื่องนี้จะ
spoil
on แล้วด้วยซ้ำ
เออใช่
ใช่แต่เบื้อง
แต่ว่าชอบซีนวันนี้มากๆเหมือนกันใช่
เบื้องหลังของซีนเนี้ยก็คือว่านั่งหน้ามอนิเตอร์กันมีน้ำตากัน
ร้องไห้กันหมดผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์กับ
เลย
เพราะว่าอาจจะไม่รอด
ตากล้องร้องไห้กัน ใช่เพราะว่าอุ้ยทำไมเล่น
หมายถึงว่าเพราะว่าเกียวอาจจะไม่รอด
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่าพวกเรานึกว่าพี่เล่นไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
นึกว่าเธอเล่นมุกว่าพี่
ไม่ใช่
พูดถึงหมอพี่หมอเหมียวหน่อยค่ะ จ่ายค่ากาแฟหรือยังคะ
เออ สั่งกาแฟอย่างเดียวไม่เคยจ่ายเลย
จริงแบบพอเราเราจะได้สั่งทีนึงมันก็เกิดเหตุร้ายไงเราก็ต้องไปหาเพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนต้องมาก่อนไงคะเราก็จะเลือกเพื่อน
อืม อืม
ก่อนเสมอ
คือมีกาแฟติดมือตลอดใน
ใช่
ใช
เรื่องใช่
่ แต่ว่าถ้าผู้ชายกับเพื่อนก็
เลือกเพื่อน
ก็เลือกไม่ใช่ละ
<laughs> ก็เห็นกันใน
ก็
ส่ง
เรื่องอยู่
อ่ะก็ต้องรอดูกันไปค่ะ
ใจหายไหมเอาจริงๆวันนี้มันจะไปแบบสุดท้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ต่อๆไปก็จะไม่ได้เจอกันแล้วอะไร
อืม
เจอค่ะเจอ
อย่างเงี้ย เอาเอา อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดโปรเจกต์ใหม่เอานี้ก่อนเนี่ย
อืม เราเราจะยังได้เจอกันค่ะเราจะยังได้เจอกัน
ใจหายไหมใจหายไหม
มีตอนพิเศษ
แต่ว่าใจใจหายค่ะหมายถึงว่าหนูเป็นคนรู้สึกว่าหนูชอบหนูหนูไม่ชอบตอนจบของทุกๆเรื่องที่เล่นมา
เอา
อืม
หมายถึงว่าหนูรู้สึกว่าเฮ้ยจบแล้วตั้งแต่ตอนถ่ายเราก็รู้สึกเสียใจแล้วว่าแบบเฮ้ยบรรยากาศกองที่เราแบบเจอทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะ
เออ
จริง
หายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อันนี้ก็จบแต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้น
อ่าเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่
ใช่
แล้วด้วยความที่แฟนๆบอกว่ามีแค่แปดตอนเองแบบอยากมีอีกอยากดูอีกอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ต้องถามเออ
เออ
ๆอืม
เออเออ
ก็
อืม
เราก็มาดู แรง support
แม
<laughs> ใช่
่
เออ
แต่ว่าถ้าถามว่า เจมซี จะมีอะไรต่อไปเนี่ยครับก็ก็ติดตามได้
อ่า
ครับมามีให้ดูแน่นอนไม่เกิน ไม่เกินตั้งตารออะไรไหมไม่นานเกินรออ่
อ่าไม่นานเกิน
ไม่เกิน
า
รอ
หรือว่าวีค
อึดใจ
ไม่เกินอึดใจ
ต่อไปเลยได้เห็นเลยอย่างนี้นะ
เออเดี๋ยวรอดู
ใช่
ครับ
คือจริงๆหนูรู้สึกใจหายนะคะ แต่ว่า เออ คือหนูรู้สึกว่าหนูโฟกัสไปที่ว่าทุกคนชอบซีรีส์เรามากแค่ไหนมากกว่าอะไรเงี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าทุกคนแบบรักซีรีส์เรื่องนี้มากๆพอๆกับที่เรารักก็เลยรู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วอะไรเงี้ยใช่
กับสองสาวเห็นได้ค่ะว่าจะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันอีก
หึ
ในอนาคตหรือเปล่า
หรือเปล่า อ่า
หลังจากนี้จะมีแบบแผนต่อจากนี้ไหมคะ
จะมีไหมอะไรอย่างนี้แวว
ก็ยังเป็น
แผนไปเที่ยว
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะ ก็ยังคบกันอยู่
แผนการไปเที่ยว
ยังไม่แบบยังไม่ลบ contact กัน <laughs> ยังไม่อ่าอะไรอย่างงี้ก็ก็มีแผนไปเที่ยวฮะ
แผนก็
แต่ในเรื่องของผลงานจะเร็วๆนี้จะมีใช่ไหมคะที่จะออกมาให้แฟนๆได้เห็นเพราะหลายคนก็คิดว่าอยากเห็นคู่นี้อีกต่ออีกอะไร
เออ
อ๋อ
อย่างนี้
ครับเดี๋ยวเรามีความน่ารักน่ารักมอบให้ในโปรเจกต์ต่อไปแน่นอนก็
ก็อยากมีนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราลองดูกันว่าจะเป็นอะไร
อ่า
เออ
จะมาในรูปแบบไหนคะจะเป็นซีรีส์หรือเป็นวาไรตี้รายการเป็นอะไรยังไง spoil นิดนึง
อันนี้เดี๋ยวเรารอดูในโรงกันได้เลยว่าจะเป็นอะไรเออในโรงวันนี้
<laughs> ตื่นเต้นเกิน
อีกนิดนึงพี่ชอมหลุดแล้ว
มีอยู่
มีด้วยเหรอ
แต่แต่แต่เชื่อว่าแฟนๆจะว้าวเลยใช่ไหมคะ
ทุกคนทุกคนน่าจะมีความสุขค่ะ
รับรอง
สุวรรณน่าจะไม่ได้คิดว่าจะมี <laughs> สิ่งนี้
อืม ทุกเราทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกคนมีความสุข
แล้ว แล้วซีนไหนยากที่สุด
ทั้งเรื่องเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
สำหรับหนูก็คือซินตกแบบ
อืม
อะไรนะตกตึก
ตกตึก อืม
ใช่อันนั้นอันนั้นยากสุดค่ะ
สำหรับหนูจริงๆเป็นซีนบ้านร้างรู้สึกนะ
อืม
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นซีนบ้านร้างคือมีความกดดันหลายๆอย่างมีมีเรื่องข้อจำกัดเวลาและสถานที่หลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ก็ได้ได้เห็นว่าทุกคนชอบ แล้วก็นี่โหดมากสุดยอดก็ก็เป็น partner เป็น scene partner ที่สุดยอด
โอ้บ้านร้างใช่ไหม
บ้านร้างอ่ะนึกว่าอะไร
โอ้ ไม่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแบบซีนที่จับมือกันสามคนแล้วย้อนเพราะน่ากั้นขำอยู่สาม
อ๋ออ๋ออ๋อ ยากสุดเพราะว่ากั้นขำยาก
ฮะ
คือมันจะจับมือกันแล้วมันจะเผลอร้องงี้
อ่า
ซูลูซัมบาลู
ก็อย่างโอ้เมื่อ
ซูลู
ร้องไป
มีไฟอย่าง
บาช
อุ๊ยนัทเธอทันเหรอเธอร้องได้ด้วยเหรอ
เออ ทันค่ะ ลูกเสือเขา
ใกล้ใกล้สามสิบแล้ว
เขาไม่จับมือขวาค่ะ
เออ
เลื่อนสายมาจับมือกันมันนี่คำถามคืออะไรนะ
แล้วส่วนชาวบ้านก็มาแล้วบอลซีนไหนยากสุดสำหรับเราแล้วบอล
ใช่ค่ะ ที่ไหนยาก
ครับผม
สวายร้ายของเรา
ยากสุดนะฮะยากสุดก็อันนั้นแหละบ้านร้างจริงๆคือ
อืมอืม
คือมันถ่ายทีละคนใช่ไหมครับทีละด้านแต่ว่าก็ต้องเล่นสุดให้อีกคนนึงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่คือจริงๆมันทางมันเป็นทางแคบๆดังนั้นเวลาถ่ายตั้งกล้องถ่ายจะถ่ายได้แค่ทีละฝั่งรับได้ทีละฝั่งอะไรเงี้ย
ใช่ แต่อีกคนก็ต้องเล่นเต็มให้หลังกล้องอะไรอย่างงี้เพื่อมันจะได้แบบ
แล้วก็มีอืม
รับส่ง
มีหลาย sequence เยอะแยะอะไรเงี้ยมีคิวตำรวจคิวที่คิวนู่นอะไรจริงๆถ่ายยากมากและใช้เวลานาน
อยากอยากให้พี่หมอเหมียวพูดถึงซีนที่พูดกับเกียวขึ้นหน่อยค่ะ เรื่องที่ ชอบผู้หญิงอะ
โอ้
โอ้
ว้าว
เหมียวในเหมียวอีกที
เหนียว
อืม
คือต้องบอกว่าซีนนั้นเรามีการปรับ แบบว่าให้มันเป็นตรงกับในนิยายนะคะใช่ไหมคะพี่เมย์
ใช่ในนิยายต้นฉบับมีมีมีประเด็นนี้อยู่ที่เขาพูดกัน
ใช่ ใช่
แต่คุณม่อนก็คือคุณนักเขียนของเราก็คือบอกว่ามีการพูดกันให้ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความ tone down หนูคิดว่ามันมันมีความ tone down ลงมาแล้วให้มันแรงน้อยลงอะไรเงี้ย
แล้วสำหรับแบบสำหรับตัวละครเหมียวที่ตอนที่ถามมันก็ไม่ใช่ความแบบว่าเฮ้ยแกแบบมันไม่ได้ใส่ไปด้วยทัศนคติใดๆต่อสิ่งนั้นแต่มันเป็นความแบบสงสัยและอยากรู้อะไรเงี้ยท่ามกลางแบบว่าขนบที่อยู่ในหัวเรามาตลอดแล้วเราก็เลยถามไปแล้วก็รู้สึกว่าเออดีใจที่ได้เห็นแบบว่า feedback กลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็สะท้อนหลายๆอย่าง
มันรู้สึกว่ามันมีคน relate กับสิ่งนี้เยอะใช่ เป็นสิ่งที่มีคนรู้สึก relate มาก
อย่างตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราที่เป็นยูริเนาะแล้วมันก็ประสบความสำเร็จขนาดนี้แล้วในในความรู้สึกเราอะค่ะมันมันมัน fulfill ยังไงบ้าง
จริงๆก็ดีใจค่ะ จริงๆหนูก็เล่นซีรีส์มาหลายเรื่องแล้ว แต่ว่าเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ได้เป็นนักแสดงนำเป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นเรื่องแรกที่มีแฟนคลับ
อันนี้คือมีแฟนคลับ
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีพี่แฟนคลับที่แบบมาหามาเจออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็รู้สึกแบบขอบคุณมากๆ
มาก
ใช่ค่ะ
ๆนัดเองนะคะ
ดีใจเหมือนกันดีใจคือจริงๆพูดตั้งแต่ตอนที่ cast แล้วว่ารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยที่เขาเลือกมาล้านวงโคจรนะคะเป็นซีรีส์ที่ทำให้เราเห็นเลยว่าผู้หญิงสองคนนะสามารถรักกันได้มากแค่ไหนอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะรู้สึกดีใจมากๆถ้าเกิดว่าทุกคนดูซีรีส์เรื่องนี้เรารู้สึกไม่เคยสงสัยในความรักของการันกับเกียวขึ้นเลยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าประสบความสำเร็จ
แฟนอินเตอร์มีเยอะไหมคะ
แล้วจริงๆแบบ
เยอะไหมคะ
เยอะค่ะมีภาษาอื่นเยอะ
เยอะ ใช่จริงๆขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนด้วยค่ะ คือเรื่องนี้คือแบบ หนูรู้สึกว่ามันมันยากทั้งการถ่ายทำยากทั้งแบบ ซี จี หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบขอบคุณที่หยิบเรื่องนี้มาทำนะคะเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าก็หนูอยากเล่นอะไรแบบนี้มานานแล้วแบบอยากถือปืนไม่ได้ถือแต่ว่าโดนโดนยิง
อยากทำใช่ไหมพี่เมย์
เราก็อยากทำนั้นแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยอยากทำอะไรแบบนี้
เออพี่เมย์ก็อยากทำพี่แฮมก็อยากทำแล้วทุกคนก็คือใส่สุดทุกคนมีแบบไม่เผื่อใจมีอะไรใส่หมดอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเป็นผลงานที่แบบภูมิใจมาก
ใช่
ทั้งแฟนคลับอินเตอร์และแฟนไทยเราหนาแน่นขนาดนี้เรามีคิดบ้างไหมว่าแบบ
แฟนมีตอะไร
อยากทำ fan meet
อ่าถ้ามีโอกาสนะคะ
อย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็อยากทำเพราะว่า
อะไร
อยากเจอแฟนๆทุกคน
มีความ มีความสามารถอยากจะโชว์
อะไร
อ่า
หนูอยากจะแบบ อย่างเงี้ยล้อแล้วก็โยนอย่างเงี้ยค่ะ
อะไร
เราจะโชว์ทางด้านนี้เลย
อันนี้คืออะไร
ฮะ
เราจะโชว์รอบกองไฟเรา
เราจะเรา
ได้หมดเลยหนูอาจจะปีนเสาลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงได้
คือเรา plan ไว้แล้ว
เราไปไปแล้ว
แทนเวลาก็คือหนูมีความสามารถพิเศษเยอะมากเดี๋ยวหนูจะไปฝึกด้วยถ้าเกิดว่ามีแฟนมี
เออ
เออนัดถึงโชว์ไปเลย
พี่นัทโรยพี่นัทโรยตัวมาจากมอเลยไหมคะ
ใช่แน่นอนอยู่แล้วค่ะคือปกติเวลาไปทำงานไม่นั่งรถไฟฟ้าอยู่แล้ว
เออ
นั่งฮออยู่แล้ว
เออเอ้ยนัดเราก็เป็นคนเรื่อยเปื่อยเนาะ
เฮ้ย
ได้หมดเลยค่ะจริงๆถ้าชอบแบบนี้ก็หนูก็ไปเรื่อยๆได้เลย
ไม่ต้องดูแล้วครับ
เออ อ๋อแต่วันนี้เรามีซีรีส์เราต้องดูก่อน
เดี๋ยว ก็คือทั้งคู่เตรียมใจไว้แล้วว่าอยากจะมี fan meet
อันนี้
อยากมีอยากมีแน่นอนค่ะ
อยากเจอทุกคนค่ะ
เจอทุกคน
อยากเจอทุกคนใช่หนูมีความสุขมาก
ทุกคนมาหาเราเราก็อยากไปหาทุกคนบ้าง
ใช่
อืมอ่ะให้ฝากดีกว่าวันนี้ต้องห้ามพลาดแล้วล่ะมาลุ้นกัน่นะคะ
ใช อ่าวันนี้ต้องห้ามพลาดเพราะว่าอะไรเราไม่ได้แค่จะดูแบบว่าซีรีส์ของเราล้านวงโคจร Final อี พี อย่างเดียวนะคะทุกคนแต่ว่าเราอาจจะมีอะไรพิเศษ
อ่า
อะไรพิเศษที่แบบว่า
อะไรไม่รู้พี่เมย์มีอะไรพิเศษคะ
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้วเราใจเย็นใจเย็น
มีมีเยอะเยอะครับเยอะ
เยอะใช่ วันนี้เราก็จะได้เจอกันยาวๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบ เออ อะไรอย่างนี้ แต่หนูไม่ได้ spoil แต่แบบ อย่างนี้ก่อน ใช่
อันนี้หลบลิขสิทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ คือมีเพลงของตัวเองแต่แบบเป็นไปได้ไหมอ่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าวันนี้จะได้ร้องเพลง เป็นไปได้ไหม
อ่าเดี๋ยว
ไปได้ไหม
เป็นไปได้เป็นไปได้
พี่แชมป์พี่แชมป์เบรกแล้ว
เป็นไปได้ไหม
เออวันเสร็จรอแล้ว
อ่าใช่
นะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะทุกคนอะไรของอะไร
อินเสิร์ต
ของอะไร
ไม่อะไรไม่อะไร